สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงข้าวเขียวพี่น้อง คันแม่นบ้านเฮาก็แม่นข้าวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งนำกันพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ที่ติ๋วว่าข้าวใหญ่บ่แม่นหยังพี่น้อง โมเม่เอง เพราะว่า แป้งเหลืองก็มีแหมพี่น้องคันแม่นบ้านเฮาก็แม่นใส่ข้าวดอกับข้าวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องแปลงข้าวเขาเจ้าเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง งามงาม ซ้ำนี่กำลังเป็นน้ำนมพี่น้อง แม่นบ้านเฮานี่แม่นติ๋วไปไฮ่ไปนากะตอนนี้ปลากำลังขอนพี่น้อง เว้ามาแล้วก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง คิดฮอดบ้านไหมพี่น้อง คิดฮอดเวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคันผู้ใดบ่เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสิบ่คิดฮอดบ้านดอกพี่น้อง แต่ว่าติ๋วน่ะคิดฮอดบ้านพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง วิวงามงามแดดกำลังออกพี่น้อง สมัยก่อนนี่พ่อแม่พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขึ้นจากงานนาดอกพี่น้อง ลกกาก็ลก ลกกาแล้วก็มา เอามาดำพี่น้อง ลำบากก็มีความสุขพี่น้องอยู่กับพ่อกับแม่ อยู่กับครอบครัว ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดนาก็สิบ่คิดฮอดคันติ๋วออกมาจั่งซี้มาเห็นไร่เห็นนาเขาพี่น้องคิดฮอดแต่พ่อกับแต่แม่ เนี่ยข้าวเขากำลังเป็นน้ำนมเด้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง ให้พี่น้องเขาเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งเม็ดข้าวเขาเจ้าพี่น้อง ข้าวเขามันก็มีหลายพันธุ์คือบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ทุกมื้อนี้บ่มีผู้ใดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้อง เฮ็ดเขาเจ้าก็แบบว่าหว่านเอาพี่น้อง ส่วนมากจะบ่มีไผเฮ็ดพอปานใดดอกทุกมื้อนี้เพราะว่าค่าแรงงานมันสูงพี่น้อง จ้างมื้อละสองสามร้อย คิดเบิ่งพี่น้องลกการ้อยละสามร้อย มัดละสามบาทพี่น้อง แต่ก่อนติ๋วไปรับจ้างลกกาพี่น้อง ร้อยละสามสิบบาท อันนี้คือเว้าแต่ยี่สิบปีขึ้นหลังพุ่นล่ะพี่น้อง ยามมื้อแลงนี่กินข้าว ดำนายามมื้อเช้ายามมื้อเที่ยงยามมื้อเที่ยงขึ้นกินข้าว บ่ายลงหลกกล้าพี่น้อง แม่เพิ่นพาเฮ็ดจั่งซั้น ก็บ่ได้ไปยากกับคนอื่นก็พากันเฮ็ดก็อย่างมีความสุขล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลี้ยงลูกเพิ่นใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ล่ะ บัดติ๋วมาเห็นแปลงข้าวก็เลยคิดฮอด คิดฮอดแต่ติ๋วอยู่เมืองไทยพี่น้อง สิอยู่เมืองไทยสิอยู่ประเทศใดก็ช่างคันเห็นเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ หัวอกผู้เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสิคิดฮอดบ้านพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง ทุกมื้อนี้เด็กน้อยสมัยใหม่เขาบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ แต่พ่อสิเฮ็ดแต่แม่สิเฮ็ดบ่รู้ล่ะ เอาใช้เงินลูกเดียวพี่น้อง มือถือก็มีพี่น้อง ใช้มีแต่ยี่ห้อดีดีพี่น้อง เงินไปโรงเรียน ติ๋วไปเห็น อั่น ลูกหลานอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้อง ยามมื้อเช้าเขาตื่นขึ้นมาเขาก็ล้างหน้าแปรงฟันเขาก็ไปโรงเรียนโลดแม่เอาเงินใส่มือแปะ สมัยก่อนติ๋วได้ใช้เงินสลึงเนาะพี่น้องเนาะ เงินสลึงนั่นก็ซื้อตำบักหุ่งมากินพร้อมเด้พี่น้องพักเที่ยงนั่นนะ ซื้ออั่นตำบักหุ่งยายจงดีแหมพี่น้องอยู่หนองตะไคร้แหมตอนนี้เลาสิเป็นจั่งใดบุ ติ๋วไปติ๋วก็บ่เห็นเลา ตำบักหุ่งก็บ่ได้ใส่ถุงเด้พี่น้อง เอาใบตองห่อเอา ถือมาฮอดบ้านก็มาวางใส่จานมากินข้าวนำกันกับเอื้อย แกงเส้นก็ถ้วยสลึงเนาะสมัยก่อนนี่พี่น้องติ๋วเกิดทันถ้วยสลึง บ่ได้เงินไปโรงเรียนดอกคันได้นี่โอ้ย แต่ก่อนมันบ่ได้ยากทุกมื้อนี้จั่งว่าค่าอิหยังจั่งว่าเรียนพิสุกพิเศษ บัดนี้พ่อแม่ก็บ่พาลูกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาลูกก็บ่รู้จักวิธีเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งใดพี่น้อง เบิ่งพี่น้องงามบ่พี่น้องข้าวเขา อันนี้เขาสิเว้าสู่ฟังพี่น้อง เขาว่า Weißmehl รึว่าจั่งใดนี่ล่ะพี่น้อง ภาษาเยอรมันติ๋วกะมาอยู่โดนแล้วกะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันก็บ่แม่นภาษาเจ้าของเนาะ เว้าผิดเว้าถูก เว้าบ่เคยถูกจักเที่ยดอกพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง งามคัก พาพี่น้องย่างเบิ่งพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งข้าว ผู้ใดที่อยู่ ต่างประเทศที่เคยให้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ คันเห็น YouTube ที่ติ๋วลงไปนะ คันผู้ใดคิดฮอดบ้าน กดติดตามยายติ๋วแหน่เด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เรานำแหน่พี่น้องแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ